พระสยามเทวาธิราชมาขอเข้าพบหลวงปู่มั่น สวัสดีค่ะ เรื่องราวต่อไปนี้นั้นได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือรำลึกวันวาน ซึ่งบันทึกโดยหลวงตาทองคำจารุวัณโณ เกี่ยวกับเกร็ดประวัติ และปกิณกธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต มีความเชื่อกันมาเนิ่นนานว่าประเทศไทยนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง อันมีพระสยามเทวาธิราชคอยช่วยปกปักรักษาให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ เรื่องราวนี้นั้นเกิดเมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านพระอาจารย์มั่นก็เล่าว่า คราวหนึ่งท่านพักอยู่ที่ดอยมูเซอร์ วันหนึ่งตอนท่านออกไปบิณฑบาตนั้นก็ได้สังเกตเห็นชาวบ้านจับกลุ่มสนทนากันด้วยท่าทีที่ตื่นเต้น ฟังก็ไม่ค่อยจะรู้เป็นภาษา ได้ยินแต่ว่ายาปาน ยาปาน พอกลับถึงวัด ท่านจึงถามคนในวัดด้วยภาษาคำเมืองว่า เขาพูดอะไรกัน ก็ได้ความว่า ทหารยาปาน หรือก็คือทหารญี่ปุ่น บุกขึ้นประเทศไทยที่เมืองสงขลา การรบนั้นก็เป็นไปอย่างหนักหน่วง มีแม่ค้าขายของเข้าร่วมรบด้วย นักรบแม่ลูกอ่อนก็มี แม่ลูกหนึ่งลูกสองก็มี หลวงปู่มั่นได้ฟังดังนั้นก็ยิ้ม ต่อมาได้มีคำสั่งจากรัฐบาลถึงกองทัพให้ทหารไทยนั้นหยุดยิง โดยอ้างว่าญี่ปุ่นไม่ได้ต้องการที่จะรบกับประเทศไทย แค่ขอผ่านทางไปเฉยๆ แต่ทหารไทยประจำแนวหน้าพร้อมทั้งนักรบแม่ลูกอ่อนก็ยังไม่หยุดยิงและไม่ยอมถอย ทหารญี่ปุ่นจึงขึ้นบกไม่ได้ จนรัฐบาลนั้นก็ต้องส่งกองทหารอื่นเข้าไปสั่งให้ทหารญี่ปุ่นหยุดยิง แล้วขอสับเปลี่ยนกองทหาร ทัพแนวหน้าและนักรบแม่ลูกอ่อนจึงได้หยุดยิง แล้วก็ถอยเข้ากรมกัน ดังนั้นฝ่ายกองทัพญี่ปุ่นจึงสามารถยกพลขึ้นบกได้ หลวงปู่มั่นทราบข่าวแล้วก็ไม่ได้ถือเอาเป็นอารมณ์ โดยคิดซะว่า เอ้ย สัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรม เช้าวันต่อมาจวนจะสว่าง หลวงปู่มั่นก็เกิดวิตกว่าชะตากรรมของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรหนอ พลันก็ปรากฏนิมิตขึ้นว่า ประเทศไทยคล้ายภูเขาสูง บนยอดมีธงไทยสามสีปลิวสะบัดอยู่ และมีพระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่เหนือธงไทย มองดูตีนเขาลูกนั้นก็เห็นมีธงชาติต่างๆ ปักล้อมรอบเป็นแถวๆ ท่านจึงพิจารณาและได้ความว่า ประเทศไทยนั้นจะไม่เป็นอะไรมาก นอกจากผู้มีกรรมเท่านั้น และต่อไปนานาประเทศก็จะยอมรับนับถือ เพราะว่าประเทศไทย พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เบียดเบียนรังแก ข่มเหงเพื่อนมนุษย์และสัตว์ และประเทศไทยเองก็ไม่เคยข่มเหงประเทศใด นอกจากป้องกันตัวก็เท่านั้น ชาติต่างๆจึงยอมรับนับถือเป็นกัลยาณมิตร ในเวลาต่อมา วันหนึ่ง พระสยามเทวาธิราช พร้อมด้วยคณะเทพบริวาร ได้พากันมากราบนมัสการท่านหลวงปู่มั่น ซึ่งกำลังเดินจงกรมอยู่ พอรายงานตัวเสร็จ ท่านพระอาจารย์มั่นก็ถามวัตถุประสงค์ พระสยามเทวาธิราชตอบว่า เวลานี้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดที่กรุงเทพอย่างหนักหน่วง พวกข้าพเจ้าก็ป้องกันกันเต็มที่ หลวงปู่มั่นก็กล่าวถามว่ามีคนบาดเจ็บล้มตายไหม พระสยามเทวาธิราชท่านก็ว่ามี ฝ่ายหลวงปู่มั่นก็ถามว่าแล้วยายท่านไม่ช่วย ช่วยไม่ได้ เพราะเขามีกรรมเวรต่อกันกับฝ่ายข้าศึก จะช่วยได้ก็แต่ผู้ไม่มีกรรม สถานที่สำคัญและพุทธศาสนาเท่านั้น แล้วมานี่มีวัตถุประสงค์อะไร ขอให้ท่านบอกคาถาปัดเป่าลูกระเบิดไม่ให้ตกถูกที่สำคัญด้วย หลวงปู่มั่นจึงกำหนดพิจารณาหน่อยนึง แล้วก็ได้ตอบไปว่า นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เทพคณะนั้นก็ได้สาธุการแล้วก็พากันลากลับไป และจากนั้นก็ไม่เห็นกลับมาอีกเลย